สวัสดีค่ะ August Craft ค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาชวนเพื่อนๆถักผ้าพันคอนะคะ เราจะใช้ไหมพรมคอตตอนนะคะ ขนาดสี่พายนะคะ หนึ่งกลุ่มเนี่ยคือน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมนะคะ แล้วก็เข็มที่ใช้วันนี้นะคะก็คือ ห้าทับศูนย์ หรือ สามมิลลิเมตรนะคะ เราจะดึงไหมจากตรงกลางม้วนนะคะ เพราะว่าถ้าถ้าเราดึงจากตรงเนี้ยไหมเวลาเราใช้ไหมมันก็จะกลิ้งไปกลิ้งมานะคะ เราก็จะดึงใช้วิธีดึงจากกลางม้วน เพื่อที่ว่าเวลาเราดึงไหมมาใช้เนี่ยค่ะ ไหมก็จะไม่กลิ้งไปมานะคะ ไหมก็จะไม่กลิ้งหนีเราอะค่ะ ว่าง่ายๆนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันที่โซ่ สี่สิบแปด โซ่นะคะ เราก็ทำนี้นะคะ ตลบไหมทับ อ่า เส้นสั้นทับเส้นยาวนะคะ แล้วก็สอดเข็มเข้าไปด้านล่างนะคะ ม้วนเข็มดึงเข้ามาทำเป็นปมนะคะ แล้วเราก็ขึ้นต้นโซ่นะคะ สี่สิบแปด โซ่ค่ะ สี่สิบแปด โซ่นะคะ ความยาวทั้งหมด สี่สิบแปด โซ่ ถ้าเพื่อนๆจะเพิ่มนะคะ ให้ยาวกว่านี้ คือหมายความว่าให้ขนาดพื้นกว้างกว่านี้นะคะ เพิ่มช่วงละ แปด โซ่นะคะ เพิ่มช่วงลายละ แปด โซ่ หรือถ้าลดก็ลดลงมา แปด โซ่ค่ะ เพิ่ม แปด ลด แปด นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะถักโซ่ขึ้นไป ห้า นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า นะคะ หลักสุดท้ายเมื่อกี้ที่เราจับไว้ใช่ไหมคะ เราก็นับมา หนึ่ง สอง สาม ลงช่องที่สี่ค่ะ เราจะล็อกไว้ตรงช่องที่สี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ถักโซ่ไป ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วเราก็ข้ามไป สาม หนึ่ง สอง สาม ยึดไว้ตรงช่องที่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ห้า แล้วก็ข้ามไป หนึ่ง สอง สาม ลงช่องที่สี่นะคะ ทำแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวเลยค่ะ แถวที่หนึ่งนะคะ จบแถวแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แถวที่สองเราก็ขึ้นต้นโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแถวห้าโซ่นะคะ แล้วเราก็พลิกกลับมา พลิกชิ้นงานกลับมาแล้วเราก็ล็อกไว้กับตรงกลางโซ่ที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ล็อกไว้แบบนี้นะ แล้วเราก็ถักแบบพอหนึ่งคอแปดครั้งลงในช่องนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ เราจะทำแปดครั้งนะ แล้วเราก็ไปล็อกตรงกลางโซ่ถัดไปแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ พอเราทำพอหนึ่งคอครบแปดครั้งแล้วนะคะ แล้วเราก็ถักโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ล็อกตรงกลางในช่องถัดไป แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำพอหนึ่งคออีกแปดครั้งในช่องถัดไปค่ะ ออกมาแล้วเราก็ล็อกไว้กับช่องกลางนี้นะคะ แล้วเราก็ทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ล็อกไว้ตรงช่องตรงกลาง แล้วเราก็ทำพอหนึ่งคออีกแปดครั้ง แปดครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วเราก็ล็อกไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ล็อกไว้ นะคะ แปด แล้วเราก็ล็อกไว้ นะคะ ช่องสุดท้ายเราจะถักโซ่ สอง หนึ่ง สอง นะคะ ที่เราล็อกไว้ตรงกลางช่องสุดท้ายนะ หนึ่ง สอง แล้วก็ถักพอหนึ่งคอ ลงตรงช่องที่นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ นับไปสาม แล้วเราก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ นี่นะคะ เสร็จแถวที่สองนะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะ แถวที่สามเราถักโซ่หนึ่งครั้งนะคะ พลิกชิ้นงานกลับมา ถักพอหนึ่งคอ ลงในช่องหลักแรกของแปด แปดหลักที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ลงช่องแรก ถักขึ้นมา แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ ลงในช่องถัดไป คือพอหนึ่งคอจะขั้นด้วยหนึ่งโซ่นะคะ พอหนึ่งคอจะขั้นด้วยหนึ่งโซ่ก็จะได้แปดครั้ง นะคะ นี่นะคะ ก็จะลักษณะที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ คือพอหนึ่งคอจะขั้นด้วยหนึ่งโซ่นะคะ แปดครั้ง แล้วเราก็ถักหนึ่งโซ่ แล้วก็ไปล็อกกับตรงกลางนี้นะคะ ทำเหมือนกันทั้งแถวเลยค่ะ ขึ้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ลงที่พอหนึ่งคอที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็หนึ่งโซ่ แถวที่สองนะคะ เราจะจบตรงนี้นะ เราจะมาจบตรงที่เราทำพอหนึ่งคอเมื่อกี้นะคะ แถวแถวที่สอง อ่า แถวที่สาม ต่อไปนะคะ เป็นแถวที่สี่ เราก็จะขึ้นต้นโซ่ทั้งหมดนะคะ แปดโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แปดโซ่แล้วก็พลิกชิ้นงานกลับมา เราจะข้ามไปสามหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ข้ามไปสามหลัก ลงระหว่างกลางระหว่างหลักที่สามกับหลักที่สี่นะคะ แล้วเราก็ถักโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วเราก็ข้ามไปสองนะคะ ลงช่องตรงกลางนี้นะคะ ถักโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะทำพอหนึ่งคอลงในช่องนี้นะคะ ทำพอหนึ่งคอลากขึ้นมาให้ยาวนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ ก็ถักโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงตรงกลางระหว่างสามกับสี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามไปสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำพอหนึ่งคอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็ลงตรงกลาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แถวต่อไปเราก็จะขึ้นเหมือนแถวนี้นะคะ ขึ้นโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ พลิกชิ้นงานกลับมา ล็อกตรงกลางนี้นะคะ เหมือนกับที่เราขึ้นแถวนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำพอหนึ่งคอแปดครั้ง แปดครั้งนะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะเดียวกันเลยคือทำลายซ้ำซ้ำวนขึ้นไปค่ะ ง่ายมาก ง่ายสุดๆนะคะ รับรองได้ว่าถักเพลินๆแล้วก็จะไม่หลงด้วยค่ะ ว่าเราถึงลายไหนแล้วนะคะ ถักไปเลยเพลินๆ แป๊บเดียวก็ได้ใช้แล้วค่ะ นะคะ แบบนี้นะ ถักไปเลยนะคะ แถวต่อไปนะคะ เราก็ถักโซ่หนึ่ง พลิกชิ้นงานกลับมานะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนแถวนี้ค่ะ พันถักพันหัวถักพอหนึ่งคอนะคะ หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอเราจะถักวนแบบนี้นะคะ ขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ หนึ่งร้อยกรัม ไหม หนึ่งร้อยกรัม จะถักได้ประมาณ แปดสิบเซนค่ะ รวมแล้วนะคะ ประมาณ แปดสิบ เซน ก็จะน่าจะใช้สักประมาณ สองร้อย กรัมอะค่ะ หรือไหมสองกลุ่มเนี่ย กำลังดีเลยนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆต้องการจะขยายให้ผืน ต้องการจะขยายให้กว้างกว่านี้ ก็เพิ่มไปอีกแปดนะคะ ช่วงลายละแปดนะคะ ถ้าจะลดให้เหลือสักเท่านี้ ก็ลดลงไปแปดโซ่นะคะ เพิ่มแปดโซ่ ลดแปดโซ่นะคะ นี่นะคะ พอได้สองแถวแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปถักกันดูนะคะว่าพอได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วเนี่ย ลักษณะที่ออกมาจะเป็นแบบไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะว่าพอเราถักไปขึ้นไปเยอะๆแล้วเนี่ย ลายจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีนะคะ ถัก ถักไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ พอเราถัก ขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งนะคะ ลายที่เห็นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็สวยนะคะ ลายง่ายไม่ยากเลยค่ะ หนึ่งช่วงลายอ่ะมีแค่สามแถวเองนะคะ ก็คือถักสลับไปมา ระหว่างโซ่ แล้วก็แถวที่เป็นโซ่นะคะ แล้วก็แถวที่เป็น double crochet แล้วก็แถวที่เป็น double crochet เว้นด้วย คั่นด้วยหนึ่งโซ่นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะก็คือถักไปได้แค่ ไหมแค่ ครึ่งกลุ่มหรือประมาณห้าสิบกรัมเองนะคะ ก็จะได้ประมาณเท่านี้ ได้ความยาวประมาณเท่านี้แล้วนะคะ ถ้าหมดหนึ่งกลุ่มหมดหนึ่งร้อยกรัมอ่ะคิดคิดว่าความยาวน่าจะได้สักประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนเลยนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะเพื่อนๆควรจะใช้สักสองร้อยกรัมอะค่ะ ใช้ไหมสองร้อยกรัมหรือสองกลุ่มเนี่ยค่ะกำลังดีนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ ถ้ายังไงกดติดตามไว้ได้นะคะ จะทำคลิปมาให้ดูกันบ่อยๆค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะทำให้ดูนะคะ ถ้ายังไงแล้ววันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ